10ล่องน้ำน้ำเงินส้มปล่อยมือ11นะครับ
สิงไหวสิงพริบครับ
หาที่นั่งหาที่ยืนให้เหมาะๆนะครับคู่นี้
ช่วงท้ายๆครับ
จะเป็นการพลิกล็อกของบ้านท่าหมู่10ได้หรือไม่ได้
เอาละครับไม่แน่ไม่แน่ มีความหมายด้วยกันทั้งคู่ คู่ดีปล่อยยาก
ออกมาแล้วจ้าเอาเลยเริ่มนะครับเริ่มศึกครับช่วงยาวสาวลึกทันทีนะครับบ้านท่าโมจิครับคู่ขี้สูสีไล่ตะคบไล่ตะปบไล่บนไล่เบียดไล่ขยี้ไล่จี้กันมาแล้วต่างคนต่างก็ไม่กลัวไม่กลัวไม่เก่งสักเก่งสีเก่งบารมีของใครต่อของใครต่อใครแล้วเอาเลย
เอาละครับไม่เก่งศักดิ์เก่งสีไม่เก่งบารมีเอาแล้วครับส้มปล่อยหมู่11ต่อทุนจะเป็นนาทีทองจะเป็นนาทีทองของบรรทัดหมู่10ได้หรือไม่ได้เอาแล้วเว้ยดูไม่ออกมองไม่ได้ตอนนี้บรรทัดหมู่10บอกว่าจะทิ้งลายจะทิ้งลายหรือว่าย้ำแขนเอาแล้วเว้ยส้มปล่อยหมู่11ฉีกหนีฉีกหนีได้
โอ้ยใครจะเป็นจ่าเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอเป็นนายกเป็นรองนายกก็ดูดีนะครับเอาละเว้ยเอาละเว้ยเริ่มซับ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 เริ่มขยี้เริ่มตีตีกันขึ้นไปใครจะอยู่ใครจะไปเริ่มเปลี่ยนเริ่มตี ตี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 กันไปและแล้วก็เพื่อนเข้าเส้นชัย
เข้าเดินไป เอาแล้วครับเอาแล้ว
ดีนะครับ
ท่านเปาครับท่านเปา กุมขมับอีกแล้ว
เอาละครับเป่าเป็นขึ้นทำงานหนักแล้วครับ
กินไข่เต่าไม่ลงครับช่วงบ่ายๆครับ
แต่ที่แน่ๆส้มปล่อยหมู่11บอกได้คำเดียวว่าใจ จะขาดแล้ว ใจจะขาด